สวัสดีฮะ
เนี่ยจะไหว้จ้าสวัสดี
สวัสดีฮะ ไม่ได้อยู่กับผ้าขาวมาอยู่กับโลโก้ The Last Time The Series ความทรงจำครั้งสุดท้าย เพราะนี่คือติ่งติงThink ก่อนจะเริ่มการฝาก YouTube Oxygen Official นะฮะ ไลค์ Subscribe กระดิ่งติดตามทุกแพลตฟอร์มของเราตามกันไว้ด้วยนะจ๊ะ
ไทยเล
จักรวาลวายไม่หยุดไม่หย่อนติ่งติงเดือนหนึ่งแปดร้อยเทป
โอ้โหแต่มีแค่สามสิบวันนะเดือนหนึ่งอ่ะ
ก็ขอบคุณนะฮะที่ทางผู้จัดให้เรามาวุ่นวายกับ
เห็นถึงช่องเล็กๆของเรา
งานบวงสรวงซีรีส์วันนี้นะฮะวันนี้วันศุกร์นะน้องพลอยเนาะ
ใช่ที่
ยี่สิบเก้า
อ่าถูกต้อง
กันยายนหกสิบหก เช้า แต่ถือว่าอากาศดีไม่ร้อนไงนะฮะ
ตลอด ใช่ตอนนี้เขาก็ยึด เลิกเก้าโมงเก้านาทีซึ่งตอนนี้กำลังจะเริ่มละพิธีของเขาเดี๋ยวเรามารอดูบรรยากาศดีกว่าว่าในงานวันนี้ศักดิ์สิทธิ์มีมนต์ขลังความปังขนาดไหน
เออ ต้องแชร์ นะฮะคลิปนี้ไปให้บ้านทุกบ้านเลยนะโดยเฉพาะนี่ฉันรู้จักน้อง ปันชื่ออะไรนะปันโปง
อันโป้งคือดักแฝด
นักกินเออแล้วก็ น้องนะที่ไปเอาน้ำเข้ามาเมื่อกี้
เราพูดชื่ออยู่เมื่อกี้
พันข้าอะไรวะ นั่นแหละ
ปั้นขิบ
เดี๋ยวจะมีใครบ้าง
แม่เขาตีเราแล้วแน่เลย
ที่ ร่วมในซีรีส์นี้เนี่ยไปเมาท์มอยกันนะฮะเท่าที่เขาจะไม่รีบกลับหรือเปล่าเราเขาต้องห้ามหนีเรานะ
อ่าแต่เราจะหนีเขา
ไปดูนะจ๊ะไปดูจ้ะ
ดีครับดีครับ ผมหนุ่มมณฑลภักดีสุวรรณนะครับ ก็เป็นผู้กำกับซีรีส์เรื่อง The Last Time เรื่องนี้นะครับ
อ๋อ ยินดีที่ได้รู้จักคุณพี่
ยินดีเช่นกันครับ
Mood and Tone ซีรีส์นี้จะไปทางไหนฮะเนี่ย
ถ้าดูหน้าหนังเนี่ยดูปกเนี่ยอาจอาจจะนึกว่าหนังอาชญากรรมฆาตกรรมไม่ใช่นะครับ
อืม
แต่ว่ามันจะมีโทนอะไรที่มันลึกลับ
อืม
ซ่อนอยู่ในหนัง
หนังผีเหรอ
นะครับไม่ไม่ใช่ผี <laughs> จริง ๆ มันก็จะเป็นซีรีส์ที่โทนใสๆ
อ่า
อ่า ใสนำแต่แทรกความดราม่าและก็ความลึกลับ
อ่า
ปมซ่อนเร้นอยู่ข้างใน
อ่า
อ่ามันก็เลยออกมามีความหม่นๆเข้าไปแทรกบ้าง เพราะว่าช่วงก่อนจบเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่คาดไม่ถึง
ไปเอาบทมาจากไหนฮะเนี่ยเขียนใหม่หรือนิยาย
เขาเรียกว่าเขียนใหม่ครับ เรื่องนี้เราเขียนใหม่หมดเลย
สำหรับโทรทัศน์เลย
ใช่ใช่ครับ เพราะว่าเราเราคิดว่าบทแบบนี้โทนแบบนี้น่าจะเหมาะกับยุคสมัยปัจจุบัน
อ๋อ อืม อ๋อแล้วตัวคุณพี่เคยทำวายมาก่อนไหมฮะ
อ่า เคยทำมาก่อนหน้านี้ก็ My Boy The Series
อ๋อฮะ
อ่า on air ไปเมื่อสองปีก่อน
อืมแล้วกลับมาทำครั้งนี้เป็นไงบ้างฮะหนึ่งคู่ยาลี
ครับผม สองคู่หลัก
อ่าแล้วก็มีคู่หญิงๆด้วย
ถูกต้อง
อ่าเป็นไงบ้างฮะไปถ่าย pilot กันมาแล้ว
เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยสามวันสามคืนนะครับ ก็สนุกครับเป็นไปอย่างที่เราต้องการหมดเลย
เหรอทุกคนเล่นได้ดีหมดเลย
เล่นได้ดีหมดเลย หน้ากล้องจะบอกว่าเล่นได้ดีหมด <laughs> ดีเท่าที่เราจะคาดหวังได้
อ๋อ
นะครับ ทุกคนเต็มที่แล้วก็อยากให้ดูไพลอตที่จะออกมาเร็วๆนี้ เชื่อว่า
อืม
ทุกๆคนจะชอบ
อ๋อในฐานะที่พี่อยู่ในวงการ
ครับ
ละครซีรีส์แล้วกัน
ครับ
ตอนนี้เนี่ยซีรีส์วายเยอะมากเลยและหลายๆคนก็มีความอยากจะมาเป็นนักแสดงซีรีส์วาย
ถูกต้อง ครับ
เออมีอะไรอยากจะฝากคนที่มีไฟอย่างนี้อยู่ไหมฮะ
หลังๆสาม สี่ ห้าปีมาเนี่ย
อืม
เยอะมากนะครับแล้วก็เป็นอุตสาหกรรมที่เรียกว่าส่งออกของประเทศเลย
นะ อืม
นะครับ เยอะจริงแต่ จะอยู่ได้ยาวๆสำหรับนักแสดงเนี่ยก็ต้องบอกตรงๆว่าไม่ได้มาก
อ่า
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะเข้ามาอย่างแรกเลยนอกจากใจรักแล้ว
เออต้องมีอะไรฮะ
นะครับ ความรับผิดชอบ
อ่าตื่นตรงเวลาเนาะ
อันดับหนึ่งถูกต้อง
ห้ามเท
<laughs> ห้ามเทครับ
ไม่ได้เลย
เทแล้วเททีเดียวแล้วเราก็เทด้วยนะฮะ
อ่าสำคัญนะ
ต้องบอกว่าทางเลือกมันเยอะ
ฮะ
นะครับ คนหล่อคนสวยมีเยอะ
อืมใช่
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้มีคุณคนเดียวที่หน้าตาดี
อ่า
นอกจากความสวยความหล่อความสามารถและก็ความรับผิดชอบเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณอยู่ตรงนี้ได้นานครับผม
อืม แล้วมีแผนจะเปิดกล้องกับ The Last Time The Series เมื่อไหร่ฮะเนี่ย
ครับ ที่คุยกันไว้ก็น่าจะเป็นปลายปี เพราะว่า
อืมอืม
เราต้องการจะไปถ่ายที่อย่างที่พี่นุชบอกคือกาญจนบุรีราชบุรีจะเป็นหน้าหนาว
อ๋อเหรอ
เราต้องการหมอก
เราถ่าย outdoor เยอะเลยวิวสวย
ใช่ใช่เน้นถูกต้องครับ เรื่องนี้เราตั้งใจมากที่จะไปถ่ายเก็บบรรยากาศที่มันสวยงามนะครับแล้วก็วัฒนธรรมของหมู่บ้าน
ๆฮะ อืม
ที่ตั้งใจที่จะไป เพราะฉะนั้นเนี่ยปลายช่วงปลายปีถึงต้นปีเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราเล็งไว้เลยว่าจะเป็นช่วงนั้น
อ่า ฮะ
ครับ
แล้วก็น่าจะได้ดูช่วงไหนฮะกลางปีไหม
เออน่าจะเป็นปลายไตรมาสแรกของปีหน้า
กลางปีหก อ๋อปลายปีหกเจ็ด
ถูกต้อง
อ่าเออ
หก หกหกสิ
เออหกหกปีนี้หกหก
<laughs> เฮ้ยหกหกเออผมผิดเอง ปีหกหกแล้วนะปีนี้นะ
เออประมาณสิบเดือน
หกเจ็ดใช่ใช่ใช่ไม่เกินกลางปีแน่นอนครับ
อ่า อ่า
ไม่เกินกลางปีแน่นอน
โอเคแล้วรอดูนะคุณพี่ขอให้ปังๆนะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ยินดีที่ได้รู้จัก
ยินดีเช่นกันครับผม ชื่อปะโกอธิวัฒน์การนะครับ ในเรื่องรับบทริวครับผม
นะ เมื่อกี้คุยกับผู้กำกับไปถ่ายไพลอตกันมาแล้ว
ครับผม
สามวันสามคืนเลยทีเดียวเชียว
ใช่ครับ
เป็นไงบ้าง
โหดมากครับ เรื่องนี้อย่างที่โกบอกนะครับว่าเป็นซีรีส์เรื่องที่สองของโกต่อจาก
อืม
My Boy the Series ใช่ไหมครับ
ฮะ
เรื่องนี้ไปถ่ายกลางแดด
อืม
ตั้งแต่บ่ายโมง จนถึงสี่โมงเย็น แล้วก็ร้องไห้ตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงประมาณสามทุ่มอะครับ
อืม อื
แล้วก็ฝนเทียมด้วยงอม
ม
<laughs> ถ่ายจบแล้วงอมเลยครับ
อ๋อเห็น พี่หนุ่มบอกมี location outdoor หลายจังหวัดเลย
ใช่ครับ <laughs> ครับผมตัว
ต้อง
pilot นี่มันจะขายที่ท่องเที่ยวอะครับ
อ๋อ
ก็เลยส่วนใหญ่จะเป็น outdoor หมดเลยครับ
ฮะแล้วเป็นไงบ้างเข้าคู่กับคุณปาวมาใน pilot
ก็น้องน้องมันเป็น <laughs> น้องมันก็เป็นวัยเรื่องแรก
อ๋อเหรอ
มีคิดกันเลยนะครับ
อ่าฮะ
พอน้องเล่นเสร็จน้องก็ไปนั่งร้องไห้
จริงเหรอ
<laughs> ผมก็เฮ้ย
เขาเขาเขาเสียเหรอเขาเสียใจ
ร้องไห้ เขาเสียใจที่ได้คู่กับผม เขาเสียใจที่อยู่กับผม
หรือว่าหนวดเราแทงเขาแรงไปเขาเลยร้องไห้
อ่าเขาบอกว่าพี่ครับ เออผมจูบกับผู้ชายได้นะครับ แต่เวลาผมจูบกับพี่อะครับ
อ่า
พี่มีหนวดแล้วผมขนลุกครับ <laughs> ผมร้องไห้ผมไม่ได้รังเกียจพี่นะครับ
อ๋อ
แต่ว่า มันมันดื้อๆครับ
อ๋อเราช่วยน้องก้าวผ่านการร้องไห้ยังไงฮะ
ผมก็บอกว่า จูบบ่อยๆเดี๋ยวก็ชิน <laughs> จูบบ่อยๆเดี๋ยวก็ชิน
ไม่ต้องห่วงคิวสามเดือนได้หนำ
อ่าหนำใจ
ใช่ไหม
แต่ว่าดีตรงที่ผู้กำกับอะครับพี่
อ่า
พี่หนุ่มอะครับ ตอนเราเวิร์กช็อปเนี่ยแกให้จูบจริงเลย
ฮะ อ่าต้องแปรงฟันทุกวันเนาะ
ไม่พร้อมครับ ยาบ้วนปาก แปรงสีฟัน
อืม
พร้อมมาก
เห็นพี่หนุ่มบอกว่าหน้าโปสเตอร์แม้จะดูลึกลับซับซ้อนแต่เนื้อในนั้นมีความโรแมนติก มุ้งมิ้งเหรอฮะ
มันก็น่ารักนะครับ เอาจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าเรื่องนี้คนอื่นน่ารักหมดเลย
อ้าวยกเว้นเราเหรอ
<laughs> ใช่ครับ ยกเว้นผมนะครับ เพราะว่าในเรื่องอ่ะโกรู้สึกว่าทำไมคนอื่นสนุก
อ้าว
แต่ในเรื่องมันมีไปร้านเหล้าใช่ไหมครับ ทุกคนเต้นเต้นเต้นกัน
อ่า
ผมนั่งอะไรรู้ไหม
อืม
ร้องไห้น้ำตาหยด
เอาบทเราไง
แต่ผมก็อยากสนุกไงผมก็อยากเต้น
ไพลอตมันเป็นแค่ส่วนหนึ่ง
อันจริงก็ไม่ต่าง
เหรอร้องไห้เยอะเหรอ
<laughs> ร้องไห้เยอะครับ เหมือนเขาให้มาร้องไห้เลยอ่ะ
เหรอมีเทคนิคไหมต้องร้องเองเลยหรือว่าหยอดยาหม่อง
อ๋อร้องเองร้องเอง
กัด
<laughs> ไม่ใช่เรื่องนี้คือร้องเอง
ใช่
เพราะว่า
อืม
จริง ๆ แล้วตัวบทผมอะเวลาพออ่านแล้วจริง ๆ มันเป็นบทที่เศร้ามาก
อ๋อ
มันมีปมของชีวิตว่าทำไมเขาถึงต้องร้องไห้ทำไมเขาถึงต้องต้องเป็นแบบนี้ครับ
อ่า
มันมีที่มาที่ไปแต่บอกไม่ได้
เออมีเทคนิคอะไรในการนำเสนอตัวละครเรื่องนี้ที่มีความซับซ้อนทางอารมณ์ขนาดนี้ฮะ
คือเข้าถึงบทแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเป็นตัวละครตัวนั้นคือชีวิตเราจริง ๆ
อืม
ที่ได้รับเรื่องมาเล่นเรื่องนี้
ฮะ
จากผู้จัดแล้วก็ผู้กำกับก็คือเขาบอกว่าผมเวลาอยู่เฉยๆหน้าตาน่าสงสาร
อืม อ๋อเหรอ
พระเอกภูดร <laughs> เขาบอกหน้าตาแกน่าสงสารมากเลยโกผมก็เออดีไหมวะอย่างเงี้ย
อื มฮะ แผนการ on air มันประมาณกลางปี หกเจ็ด ก็น่าจะเป็นปีที่ซีรีส์วายออกมาอย่างถาโถมเช่นกัน <laughs> อ้อนแฟนๆให้ติดตาม The Last Time The Series ฉันพูดถูกถูกไหม
อ่ะถูกต้อง
ทำไมต้องดูซีรีส์นี้ฮะ
เรื่องที่แล้วเรื่อง My Boy the Series
อืม
โกก็ได้ถาโถมมาเหมือนกัน
อืม
คอมเมนต์เยอะมากจนร้องไห้จนจะเป็นซึมเศร้าอ่ะพี่โดนด่า
รอ เราถอดออกตอนได้ ยากไหม
คนด่า
อ๋อคนด่า
คนดูแล้วแบบคอมเมนต์
ออกไปอ่านคอมเมนต์แล้วร้องไห้
ใช่ใช่ใช่
ใครทำน้อง
ด่าเราแทนแล้ว
เก่งด่าคิมเก่งอ่ะช่วย
ดีมากผมรักพี่ตรงนี้แหละพอมาเรื่องนี้ครับอยากอ้อนแฟนๆเลยว่าเรื่องนี้ด้วยบทด้วย
ฉันช่วยเธอแล้ว
character มันเหมาะกับเราก็
คนนั้นสงสารเหรอ
น่าสงสารถูกกระทำ ตัวละครตัวนี้มันมีหลายมิติ
อืม
แล้วคนดูที่ดูอ่ะก็สงสารนะครับมันหักมุมทั้งเรื่องอ่ะ
อ่าฮะ
ไม่ได้เหมือนซีรีส์ puppy love วัยรุ่นใสๆอันนี้ก็ค่อนข้างหนักหน่วง
นอกจากเรา รับบทเป็นใครนะ
ริ้วริ้ว
ริวมีเพื่อนใช่ไหม
มีครับเรียกเพื่อนมา
เรียกเพื่อนหน่อยฮะ
กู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 เพื่อนเพื่อนเร็วเข้ามาเร็วเข้ามา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรฮะเนี่ย
ชื่อบอยครับบอยสุภกิจครับในเรื่องรับบทเป็นมังกรครับ
อ๋อมังกรเหมือนหรือต่างเราไหมฮะ
ต่างมาก <laughs> ในเรื่องมังกรก็เป็นคนที่เรียบร้อยคล้ายๆริวไม่ใช่เรียบร้อยสิเป็นคนที่นิ่ง
อืม
ขรึมสุขุม
อืม
อืม
แต่เป็นคนที่รู้จักคำว่าความรักดีมากเหมือนเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นๆนะครับเรื่องของความรัก
แล้วเรื่องตัวเองล่ะ
มากเลย <laughs> ลงดิ่งลงเหวไปเลยฮะ
ดีอยู่เหมือนกัน อ๋อฮะ
คือเหมือนอยู่กับคนที่ใกล้ตัวมากเกินไปเราจะไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงกับเรา
อืม อ๋อ
ครับ
ฮะไปถ่ายไพลอตกันมาบุกป่าฝ่าดง
จะบอกว่าตัว
แดดร้อนฝนตกยุงกัด
ตัวมังกรเองอะครับจะอยู่ที่อยู่ที่อีตองเลย
ที่ต่องคืออะไร
หมู่บ้าน
หมู่บ้านอีตองครับ
อ๋อ
เขาก็จะมาหามาเจอมังกรที่ต่างจังหวัดเป็นคนพื้นที่อะ
อ่า
ชีวิตอยู่แต่ป่า
อยู่ในป่าในเขาครับนี่เพิ่งได้ออกมาในเมืองวันนี้เลยนะฮะ
อ๋อเราต้อง ต้องไปปรับตัวอะไรไหมถ้าไปอยู่ในป่าไปอยู่ในบ้านที่ แบบนั้น
ไม่ปรับเลยครับ
โบบามาก
ไม่ปรับเลยเหมือนบ้านเราเลย
กลมกลมกลืนเลย
เหมือนบ้านเราเลย ก็สนุกครับชอบชอบก็ทุ่มทุ่มมากเรื่องนี้ทุ่มมากเหมือนกัน
อ่า เป็นเพื่อนกัน
ในเรื่องก็เพื่อนกันตัวจริงก็เพื่อนกันครับ
ไม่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 เอาเหรอ
คือในกองคุยกันอยู่สองคน
คนอื่นเขาไม่รักเราแล้ว
คนอื่นคนอื่นไม่รักเราแล้วครับ
เป็นเพื่อนกันแบบไหนฮะเนี่ย
ก็เราสนิทกัน
อ่
ครับ
ตั้งนานแล้วเนาะเราได้เล่นเรื่อง
า
My Boy ด้วยกันครับ
อ๋อ
ครับผม
แล้วก็ก่อนหน้าก็คือมีถ่ายพวกโฆษณาอะไรเงี้ยด้วยกัน
อ๋อในในบท
ฮ่า
เป็นเพื่อนสนิทเลยครับ
แล้วเราเศร้าเขาต้องมาคอยเศร้ากับเราปลอบเรา
รำคาญครับต้องปลอบตลอด
เขาเป็นที่ปรึกษาผม
แล้วร้องไห้กับเขาไหม
อ๋อ ไม่ครับสมน้ำหน้าคุณเล่น ก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีฮะอันนี้คือไม่ใช่ในเรื่องนะอันนี้เรื่องจริงนะ ก็ที่ปรึกษาที่ดีนะในเรื่องก็อยากจะบอก แฟนคลับนะครับอยากจะบอกทุกๆคนที่ยังไม่ได้เป็นแฟนคลับเราที่เพิ่งจะมาเปิดดูเพิ่งจะมาเจอพวกเรานะครับจะบอกว่า วายของเราอ่ะมันเป็นวายเป็นยูริที่โตแล้วแล้วก็เป็นชีวิตจริงมันค่อนข้างจะเรียวคล้ายๆของจริงอาจจะเดินออกมาจากมหาลัยหน่อยนึงเป็นวัยทำงานแล้วแต่
อืม อืม อ่า อ่า โอ้จะชอบ
แต่เชื่อไปไหมว่า
อ้าว
The Last Time ฟังจากชื่ออ่ะมันมีทุกอารมณ์จริงๆครับมีสุขเศร้าสนุกตลกตลกก็เยอะด้วย
อ้าว
โบบะโบบะ
อยากจะติดตามพวกเราทุกๆคนเลยนะครับสามารถติดตามได้ที่ Instagram นะครับ Facebook นะครับแล้วก็ TikTok ด้วยนะครับของจำดีฟิล์มโปรดักชั่นนะครับผม
ไป
มีครบทุกช่องทางฮะ
รอดูเอาไว้เป็นกำลังใจช่วยให้เข้าป่าไม่ยุงกัด
เฮ้ยสวยมากครับอุ้ยแอบบอกได้ไหมฮะสวยมาก
ไม่ตรงโคลนฮะ
location สวยมากครับคุณ
ไอ้ไอ้สวยสวยแต่ว่าลำบากในการเดินทางในถ่ายทำ
อ่า เออมันแน่นอนแหละ
แต่อยากเก็บภาพสวยๆมาฝาก
อ่ามันต้องฝ่าฟันเพื่อได้ของดี
อยากให้คนรู้จักประเทศไทยมากขึ้นจากซีรีส์เรื่องนี้นะฮะ
เออไปยุงกัด ปิงดูดไปด้วยกัน <laughs> หลอกหลอก ขอบคุณน้องๆที่มาคุยกันฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
เป็นเกียรติมากๆได้มาเจอผู้จัดอีกแล้ว
ยินดีค่ะ
บริษัทชื่อจำ
<laughs> จำดีฟรีโปรดักชั่นค่ะ
อ่า แปลว่ากินปลาเยอะ
<laughs> เราผ่านอะไรมาเยอะค่ะเลยต้องจำค่ะ
อ๋อฮะซีรีส์นี้เป็นซีรีส์
มีทั้งสิ่งดีทั้งสิ่งไม่ดีเราก็ต้องจำ
อ่า นี่เรื่องแรกไหมฮะเนี่ยที่ทำหรือว่า
เรื่องที่สองค่ะวาย
เรื่องที่สองเห็นพี่หนุ่มบอกว่าไป location outdoor หลายจังหวัดเลย
ไปกาญจนบุรีค่ะแล้วก็ราชบุรีค่ะ
อ่า อ่า
ค่ะ
ถามตั้งแต่กระบวนการหาค้นหาเลยดีกว่า casting เป็นไงบ้างฮะถูกอกถูกใจตรงกับที่คิดไว้ไหมฮะ
ถูกใจมากค่ะ
อ้าว
คือนักแสดงอ่ะเขาเล่นได้ตาม character ทุกคนที่ตามบทที่ได้รับเลยใช่ค่ะ
อืมฮะ
คือเราทำเวิร์กช็อปเยอะด้วยฮะ
อืมกี่เดือนฮะเนี่ย
เวิร์กช็อปเยอะอยู่ค่ะ
อืม
น่าจะเป็นสิบสิบรอบ
อืมฮะ
ใช่ ทุกคนมีฝีมือทุกคนค่ะ
มีคู่ไหนที่ พี่รู้สึกว่าเออมีความโดดเด่นน่าสนใจ ไหมฮะ
จริงๆพี่ว่าโดดเด่นทุกคู่ค่ะ
อืมฮะ
เพราะว่าซีรีส์ของพี่อ่ะส่วนใหญ่นักแสดงจะมีบททุกคน
ฮะอืมทำไมต้องมาดู The Last Time the Series นี่ออกออกชื่อถูกเนาะ
ใช่ค่ะ
สนุกยังไงฮะอืม
ต้องดูต้องดูสิคะ ต้องดูสิคะ
ยังไงฮะ
ไม่ดูไม่ได้นะคะ
เออฮะ
<laughs> ต้องดูค่ะ สนุกค่ะ อยากให้ติดตามรับรองได้ว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นดราม่า love scene comedy
อ่า love scene เด็ดไหมฮะ
เด็ดสิ
ยังไงฮะ
ไม่เด็ดพี่นุชไม่ทำหรอกจริ
เหรอเห็นเห็นแค่ไหน
ง เห็นเลย
เห็นเลย คัด
ช่องเดี๋ยวก่อนนะ เห็นเลยเนี่ย ช่องเขาอาจจะเซ็นเซอร์ก็ได้
เอากล้องหนี pan ขึ้นโคมไฟไหมถ้าได้ทำไหมฮะ
น่าจะเห็นข้างหลัง
ฉันชอบห้ามตัดกล้อง ฝากไว้เลยนะห้ามตัดกล้อง
ได้
ตอนนี้ก็มีซีรีส์วายออกมาเยอะแล้วนะคุณพี่เนาะมีแนวคิดก่อนสำหรับผู้จัดเราต้องคิดยังไงฮะที่จะต้องทำซีรีส์ให้ดีหรือว่า ให้คนดูประทับใจอย่างนี้
ถึงเราจะเป็นบริษัท
อ่ะ
เล็กๆ เล็กๆ น้อยๆ อย่างเงี้ย
ฮะ
แต่เราก็ทำผลงานออกมาดีนะคะ จากเรื่องแรก My Boy อะค่ะ ก็มีกระแสติดเทรนด์ยุโรปส่วนเรื่องนี้รับรองว่าสนุกกว่าแน่นอน
ฮะ เออ
เพราะว่ามันมีทุกรสชาติ
อ่างั้นเดี๋ยวจะรอชมนะคุณพี่นะ
รอได้เลยค่ะ
ขอให้งานเข้า
ต้องชมด้วยนะคะ
เยอะๆนะฮะขอให้อีเวนต์เข้าไม่หยุดไม่หย่อน
ค่ะ ขอบคุณมากสาธุ
ขอบคุณฮะ
สวัสดีค่ะ น้ำผึ้งนะคะศรีสกุลวรรณสถิตค่ะ รับบทเป็นรันค่ะ
อ่ะ
เล่นกับพี่พรฟ้าค่ะ
อื มเป็นคู่ยูริกัน Your Love นะฮะไปถ่าย
ใช่ค่ะ
pilot เนี่ยฉันเป็นคุยกับคนอื่นมาฉันเห็นแล้วก็แอบหวั่นๆในใจเพราะว่าเธออยู่ท่ามกลางแก๊งชายหนุ่ม ที่มีความโจรทะยาน รับมือยังไงเราโดน แกล้งไหมหรือยังไงไหม
นอนตลอดเวลาเลยค่ะพี่
ใครทำเธอพูดชื่อมา
พี่โป้ง พี่ปั้น พี่นนท์พี่เจมส์พี่คาร์ดพี่นัททุกคนเลย
ทุกคนเลยเหรอไม่ ไม่เว้นน้ำผึ้งเลยสักคนหนึ่ง
ใช่ทุกคนแกล้งหนูค่ะ
สนุกดีไหมฮะไปถ่าย
ก็สนุกดีค่ะ
อืมรันกับน้ำผึ้งเนี่ยเหมือนกันไหมฮะ
ไม่เหมือนเลยค่ะแบบว่าต่างกันสุดขั้วมากๆ
อืม
หนูจะเป็นคนสดใสร่าเริง ส่วนรันเขาก็จะแบบเก็บกดนิดนึง
อ๋อมีเรื่องต้องคิดเยอะ ใช่ไหมแล้วยากไหมเพราะมันต้องมา
ใช่
build character ใหม่เลย
ยากมากเลยค่ะ ตอนเวิร์กช็อปหนูเล่นไม่ได้เลย <laughs> บทมันเป็นดราม่าหนักมากค่ะ แล้วก็แบบมี love scene มีอะไรแล้วหนูก็แบบไม่เคยเล่น
อืมเข้าคู่
หนูว่าดราม่ายากกว่า love scene
อ่า ร้องไห้ยากเหรอ
ยากอยู่นะใช่ค่ะ
เออเรามี trick อะไรทำความเข้าใจว่าเราต้อง อยู่ใน mood นั้นนะฮะ
หนูอะต้องอ่านบทมาก่อนนะคะ คือเราต้องรู้background
อืม
ของตัวละครก่อน แล้วเราก็เหมือนต้องปูเรื่องชีวิตเขามาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วอะค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ แต่ว่าพี่พรฟ้าเขาช่วยหนูหลาย
เออ
ๆ อย่าง เขาเล่นได้อยู่แล้ว เขาเป็นอยู่แล้ว ดึงหนูขึ้นมา ก็อยากให้เปิดใจดูเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าหนูกับพี่พรฟ้าเต็มที่กันมาก
เออ
ๆ ค่ะ ทั้งสองคนไม่เคยเล่น love scene มาก่อนเลยเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกค่ะ
อ่า
ก็ให้กำลังใจกันด้วยแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ขอให้มีคนดูเยอะๆนะจ๊ะเดี๋ยวจะตามดูจ้ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สาธุ
สวัสดีครับ
นี่ครับ
ผมชื่อเจมส์นะครับผมในเรื่องรับบทเป็นเอก
ชื่อนนท์นะครับในเรื่องรับบทเป็นพีครับผม
เอ็ก
เอก
เอกครับเอก
เอกเอก
เอกพีงี้แฮชแท็กเอกพีต้องมาใครเอกใครพีพีเอกหรือเอกพี
เออ เอกพีสิ
อ่าเอกพีนะ
เออบ่ได้เด้อ
ไปถ่าย pilot กันมา
เห็นหรือยัง
มันมันยังสิความลับยังต้องดูพร้อมกันหรือเปล่า
รอดูแล้วกันนะฮะ
จูบกันไปเยอะไหมคู่เราหนัง
ปากเปื่อยกันเลยฮะ ปากเปื่อยกันไปข้างหนึ่ง
เออเยอะมากด้วยเหรอ
เฮ้ยจะเป็น spoil ให้เขารู้นั่นเอง บอกให้ปากเปื่อยพอ
เออมันเป็นไงต้องจูบกันนะฮะ
อย่างนี้เลย
แต่ว่าเขินก็เขินจะไม่เขินก็ไม่เขินมันเป็นแปลกๆครับพี่
เหรอยังไงไปไปยังไง
เหมือนกับเราเวิร์กช็อปกันมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็รู้จักกันมาพอประมาณแล้วก็ต้องอยู่ดีๆก็ต้องมา
ใช่
อ๋อมัน
จูบกันมันก็
จูบกัน
มันก็แปลก
เขาเป็นเพื่อนเรานะ ขำ ขำแต่พูดว่าเป็นเพื่อนกันคือขำไม่อยากเป็นเพื่อนเหรอ
มากกว่านั้นได้ปะเอ้ย
อ๋อ อุ้ยไม่ใช่ฉันไม่ได้เกี่ยวกับละฉันเป็นคนนอกละ
แย่ละ
เป็นไงบ้างบทเราตรงกับตัวเราไหมฮะแต่ละคน
ตรง
ๆค่อนข้างตรงครับผมเหมือน
อ่าเป็นคนยังไง
ใช่
ร่วมกับพี่หนุ่มอะครับเขาจะ cast คนที่ character คล้ายตัวละครมาเลยอย่างของผมก็จะเป็นคนมองโลกในแง่ดีหน่อยมองโลกสวยเกินไป
อืม อ๋อ
ทุกอย่างจะสดใสไปหมดแล้วก็มองโลกในแง่บวก
อืม
ศรัทธาในความรักอย่างเงี้ย
แสดงว่าเติบโตในครอบครัวที่ดี
ก
อยู่อยู่แล้ว
็ <laughs>
มองบวกเหมือนเขาไหมฮะ
ไม่อันนี้มองลบเลยผมเนี่ย
อ๋อเหรอพร้อมบวกเลยเนาะ
พร้อมบวกบวกลูกเดียวฮะเป็นคนที่แบบประมาณว่าพูดจาโผงผางไม่ค่อยตรงแล้วกับใจเงี้ยปาก
อ๋อเหรอปักหนักเหรอ
การกระทำใช่การกระทำตรงข้ามกับคำพูดเลยความรู้สึกของตัวเองอะไรเงี้ยฉันไม่รักเธออย่างเงี้ย
อ่า อ่ะ
แต่จริงๆแล้วอุ๊ยฉันรักนะ
รักมาก
รักมาก
เออ
กูเกลียดมึง
อ้าว
ไม่เกลียดไงประมาณเนี้ย
อ๋อ
เออ
ฮะมันต้องเข้าคู่กันเนี่ยเทคนิค อะไรที่ต้องเอามาใช้บ่อยๆบ้างฮะ
เปิดใจ
เปิดใจเหรอ
อืมน่าจะเปิดใจคิดว่าเปิดใจแหละครับผม
เปิดอกเปิดเปิดอกได้ไหม
เปิดอกเลยถอดเสื้อเนี่ย
ด้วยด้วย <laughs> ต้องรอดู
อย่า spoil ช่วยกันเรื่อง
รู้สึกว่าน้องจะเป็นคนช่วยนนท์มากกว่าจะเป็นคนที่เวลาเครียดเราจะ panic
อ่ะเหรอ
ใช่ครับแล้วน้องก็จะไปช่วยช่วยแบบ
ช่วย
save
ค่อยๆคิดมีสมาธินะ
ใช่
อ๋อช่วยช่วยเขายังไง
เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นนะเงี้ย
อ๋อเป็นนักจิตเหรอ
เฮ้ยไหวเปล่าไหวเปล่า หายใจเขาลึกๆแบบ
อ๋อเป็นเป็นโค้ชนะ
เป็นโค้ช feel โค้ชเลยฮะประมาณนั้นนี่ก็ดีดอันนี้ดีดกว่า
อ๋อ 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 ฮะไม่รู้จะถามอะไรนะเขิน
เขินอะไรหามา
อยู่ใกล้ๆเธอแล้วฉันเขิน เขาดูรักกัน ดูใกล้ไป
เออถามถามมาได้เลยครับถามเลยดี
อ่าไปออกกอง <laughs> มี outdoor ซะเยอะเลยใช่ไหมฮะ
ก็เยอะอยู่นะ
เออเป็นไงบ้าง
เยอะอยู่
ยุงกัดไหม ปิงดูดไหม
ผมมากัดยุง
อ๋อ กัดยุงนะ
ยุงไม่กล้ากัดอะเลือดสกปรก
อ๋อเนี่ยเออเพราะว่าซีรีส์เราเนี่ยเด่น location ใช่ไหมเป็นการท่องเที่ยว
ใช่ อย่าง location ที่พูดโปรโมทไปก็คือกาญจนบุรี
เออ อ่า
แล้วก็ราชบุรีถ้ำอะไรนะ
ราชบุรี
อ่า
เขางู
ข้ามเขางู
อ่า
ถ้ำเขางูแล้วก็แถวกาญจนบุรีก็จะมีพานอะไรนะ
จำไม่ได้ครับมีน้ำตกอะไรสักอย่างเนี่ย
เออน้ำตกเป็นน้ำตกกินนารี
การน่ะเหรอ
ใช่น้ำตกกินนารีเลย
ครับ
สะพานในนี่ไง สะ
มอน
รถไฟอ่ะสะพานรถไฟปะ
น่าจะคล้ายประมาณนั้น
ใช่ไหม เออสะพานข้ามแม่น้ำแคว
สวยผมบอกเลยว่าสวย
อ๋อ
ไม่ได้ไปกับเขาแต่สวยสวยไปก่อน
ฮะคู่ คู่เรามันเด็ดยังไงฮะ
ไม่ เผอิญว่า
คำถามกูก็โดดไปกระโดดมา
คู่คู่เรามันแซ่บมาก
ยังไงสิ
ก็รอติดตามสิ
ไอ้ปากปากเปื่อยที่ว่าเนี่ยมันจะเกิดขึ้นตอนถ่ายซีรีส์เต็ม มากกว่านั้นอีกมากมายเพียงใด
ไม่รู้สินะก็ไม่อยากจะ spoil เท่าไหร่เลยอ่ะต้องรอติดตามดีกว่าถ้า spoil มากกว่านี้ไปเดี๋ยวมันจะไม่สนใจเอาละสิ
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวแบบเอ๊ะจูบเองแล้วเหรอ
อ่า
เอ๊ะจูบเองแล้วเหรอประมาณเนี้ยไปลุ้นเอาเอง
มันต้องมีเรื่องราวก่อนสิมันต้องมีแรงผลักดันก่อนจะมาจูบเลยได้ยังไงเนาะ
เออเดินเข้าไปแบบปักจูบไม่ได้
อ๋อฮะ ฝากเลยนะต้องอ้อนนะเพราะว่าซีรีส์วายเยอะมากในปีหน้าเนาะ
อ๋อยังไงก็ขอฝาก ยังไงก็ขอฝากเรื่อง The Last Time ด้วยนะครับความทรงจำครั้งสุดท้ายฮะพวกผมเล่นกันเต็มที่มากเลยนะครับ
อ่า อ่า
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ
มาทางอ้อน
ก็เหมือนกันครับผมเรื่องนี้พวกผมสองคนเต็มที่กันมากๆยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
อ่าเดี๋ยวจะตามดูนะจ๊ะ
อืมนะ
ขอบคุณมากๆนะฮะตลกมากคุณชอบ
ฝากด้วยนะ เฮ้อ
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับ ชื่อโป้งชูพัฒน์หันหรือหันนะฮะในเรื่องรับบทเป็นตินนะฮะ character ก็จะเป็นแบบตัวร้ายตัวป่วนนะฮะคู่กัดกับพระเอกนะฮะ
อ่า
ชื่อปั้นนะครับชัดพงษ์หันหันหันในเรื่องก็รับบทเป็นตุลนะครับก็จะเป็นฝาแฝดกับตินเลยก็เราก็จะเป็นตัวร้ายเลยเนี่ยไล่กระทืบพระเอกเป็นงานหลักเลย
อืมอืม
<laughs> ไม่ได้งานอดิเรกเลย
สวัสดีครับ ชื่อคัตโตะนะครับ รับบทเป็นดินครับผม หรือว่าเล่นคู่กับพี่มังกรนะครับในตัวบุคลิกก็จะเป็นคนนิ่งๆ หรือว่าเรียบร้อยนะครับผม เป็นลูกน้องคนพิเศษของพี่บอย หรือว่าคุณมังกรนั่นเองนะครับ
สวัสดีครับชื่อนัทณัชพลนะครับรับบทเป็นต้นน้ำนะครับผมในเรื่องก็จะเป็นคนเรียบร้อยพูดจาน้อยนะครับแล้วไม่สู้คนครับผม
คล้ายๆเราเลยสิเนาะพูดน้อยๆเรียบร้อย
ก็นิดนึงครับผม
เตรียมตัวกันเยอะไหมครับพี่นุชบอกว่าเวิร์กช็อปกันสิบกว่าครั้งเลยเหรอซี
ใช่ครับแต่ละสัปดาห์ก็คือค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันครับเพราะว่าตั้งใจ
บท
เอาจริงๆทุกคนก็ทุ่มเทกันนะครับ ความยากง่ายก็อยู่ที่คนเราอะนะครับบุคลิกของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันรอดูว่าจะเป็นยังไง
อืม
จะต่างกันครับของปั้นจะห้าวเป้งเลยก็คือชัดเลยแต่ของโป้งจะเป็นลายลายเงียบๆลายลึก
อ่า เออ อ๋อมาเล่นร้ายกับกินของเป็นถาดเนี่ย
อ๋อกินมันเป็นพรสวรรค์ของผมอยู่แล้วผมพวกผมเป็นนักกินแบบระดับมืออาชีพอยู่แล้วเรื่องกินไม่ต้องอะไรแต่พอมาแสดงก็ต้องปรับเยอะแต่ก็อย่างที่พี่นุชบอกว่าเราเวิร์กช็อปกันเยอะมันช่วยปรับ
เออ เออ เออ
character จูนกับบทได้ครับ
อืมไป location ในต่างจังหวัดเยอะเลยนะครั้งนี้จะเปิดกล้อง
ใช่ใช่ครับใช่แล้วก็จะเลือกช่วงเวลาที่มีหมอกมีคือบรรยากาศภาพยังไงก็สวยแน่นอนใช่ครับ
อ่าทีม catering ต้องเตรียมกับข้าวหม้อให้เราไหมเนี่ย แซวแซว
อย่าอย่าให้ทำอย่างนั้นเพราะไม่งั้นเดี๋ยวงบกองมันจะบานปลายเดี๋ยวค่าตัวนักแสดงมันจะหดหมด
แล้ว เอาจริงสองคนเราอ่ะก็กินข้าวคนอื่นได้ใช่ไหมก็อิ่มใช่ไหม
ได้ครับได้กินชิวๆเลยครับบางบางทีผมจะกินน้อยกว่าคนอื่นด้วยซ้ำเพราะว่า
อ๋อเหรอ
ถ้าไม่ได้ถ่ายผมก็เบื่อที่จะกินเยอะๆนะ <laughs> คนเราต้องกินทุกอย่างเยอะๆมันก็วันไหนที่พักได้ก็กินน้อยๆด้วยเอาเป็นขำๆพออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ หลายคนเลยแสดงเยอะเลยสนุกไหมเนี่ย
โอ้ยสนุกฮะ คือมันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆของพวกผมเลยนะ เพราะปกติพวกผมก็กินก็พูดไปเรื่อย
อืม
ไม่ต้องแบบเวิร์กช็อปทำอะไรใช่ไหมฮะ อันนี้คือมันต้องไปฝึกการแสดง แต่มันก็ดีฮะ เราก็ได้ฝึก skill ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ เราก็เราก็อยากทำให้มันดีที่สุดนะฮะ
อืม
ก็ทุ่มเทเต็มที่ฮะ
ของผมถ่ายวันสุดท้ายครับผม
เมายาดอง
เมายาดอง ได้ถ่ายฉากเมายาดองใช่
อ๋อเหรอ
แล้วก็เต้นหนักเลยครับ
ทำไมพี่ไม่ได้กิน
ฉากสุดท้าย
เออทำไมผมไม่ได้ไปวะ
อันนี้อันนี้พูดถึงในในในกองถ่าย
เออ
ซีนกองถ่าย
ครับไม่ใช่แบบว่าไปไปเมากันจริงๆเนาะ
อ๋
ใช่
แสดงว่าเป็น
อ
ขอฝากติดตามซีรีส์ของพวกเราไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ครับก็ซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกของผมด้วยนะครับ ก็อยากให้ติดตามทุกคนนะครับ เต็มที่กับการทำงาน แล้วก็เชื่อว่าซีรีส์ของเราเนี่ยจะทำให้ดีอยู่แล้วนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามซีรีส์เรื่อง The Last Time ด้วยนะครับ อันนี้คือนอกจากนักแสดงที่เขียนบทมาแบบให้ตรงกับ character ให้มันออกมาสนุกแล้วอะ location แล้วก็ภาพทุกอย่าง ผมต้องบอกเลยว่าสวยมากผู้กำกับหนุ่มมณฑลนี่เรื่องทำภาพสวยนี่ ผมรู้จักมาหลายปีเขาทำภาพได้สวยมากครับ
ฝากด้วยนะฮะ Last Time The Series นะฮะ เรื่องนี้ทุกคนก็ทำเต็มที่กันจริงๆนะ ทั้งเวิร์กช็อปแล้วก็หา location คือทำทุกอย่างเลยขนาดเวลาถ่ายอ่ะ
อืม
ตอนแรกอ่ะจะถ่ายกันตั้งแต่ต้นปีกลางปีเงี้ย
อืม
ต้องเลื่อนไปเป็นปลายปี เพราะว่าเราอยากได้ location ที่มันสวยที่สุดบรรยากาศดีที่สุด
อืม
สวยงามและสนุกแน่นอนครับผม
ขอให้ถึงเวลาหมอกมาตามนัดแล้วกัน กันนะฮะ
ครับผม
ยกโป้งอะ
พระอาทิตย์ขึ้นลงตามที่จินตนาการเอาไว้นะสำหรับผู้กำกับแล้วจะตามดูนะจ๊ะ
ไม่มีหมอก ครับผม
ขอบคุณน้องๆฮะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
แห่
หึ
แห่
แห่เหอะอืมเย่เฮ่
ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะฮะ เมื่อไหร่ที่ซีรีส์ on ก็อย่าลืมวนกลับมาดูซ้ำๆปั่นวิวกันไปนะฮะ กับ สิ่งที่เกิดขึ้นในคลิป นี้ไปแน่
บรรยากาศก็ยังคงความขนลุกขนพอง
เออศักดิ์สิทธิ์นะอืม
ศักดิ์สิทธิ์ทุกคนแบบว่าตั้งใจตั้งจิต ทุกคนแหละยกเว้นเรา อ๋อไม่ใช่เนาะ
ตั้งอยู่
ตั้งอยู่เดี๋ยวจะได้เห็นก็หวังว่าซีรีส์นี้กระบวนการการทำงานของเขาจะราบรื่นเอ
เออเป็นเป็นเป็นหน่วยอวยพรไปเลยจ้ะ
อ ใช่ก็ใช่ก็ขอให้ราบรื่นแล้วก็ ทุกอย่างที่กำหนดไว้ก็เป็นตามที่กำหนดไว้
เออ
แล้วก็เราก็จะรอเนาะว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน
ฝากแฟนๆทุกคนนะฮะ ถ้าชอบ น้องๆทุกคนวันนี้ที่เราไปเมาส์มอยมา ก็ฝาก YouTube Oxygen Official ช่องนี้นะฮะ ไลค์ Subscribe แชร์คลิปนี้ออกไปทุกแพลตฟอร์มของเราด้วยนะจ๊ะ และที่สำคัญเลยไปตามไว้นะฮะ จำดีฟิล์มนะฮะเขาก็มี ช่องทางการติดต่อเหมือนกันนะ ไม่ใช่ช่องทางการติดต่อด้วยนะ แพลตฟอร์มเหมือนกันนะ
โซเชียลมีเดียต่างๆ
The Last Time The Series นะก็ไปตามกันไว้
จะมีใน Twitter แล้วก็ Facebook หรือว่า YouTube ของจำดีปรุงอย่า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 
นะฮะ The Last Time The Series เย่นะฮะแล้วเราจะกลับมาใหม่
อย่าอย่าอย่าเย่เย่
กับติ่งติงติงที่ตาม ซีรีส์วายจักรวาลนี้ ไปไหนแล้วนักนักหนาไม่รู้ <laughs> มีอะไรก็คอมเมนต์คุยกันนะครับวันนี้ลาไปก่อน
สวัสดีจ้า
สวัสดีฮะ
บาบุย